พอยรถแซว พอยรถแซวบอกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้อยู่กับช่องคนไกลบ้าน on the way ครับ รอตรวจโควิดครับ เดี๋ยวสิพาชมรถสวยๆครับ
ตาโทรมาฉันที่ยังไงฉัน
จะพาชมรถสวยๆ เอาเป็นรถ รถวัวดีกว่าครับ รถวัวครับ เจอรถวัวสวยอยู่สองคันครับ ตัวนี้จะเป็นจิก้า จิก้าแปลงครับ จิก้าแปลง โอ้อย่างสวยเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน สแกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ โอ้เอ้ย เราต้องให้หัวอาหารมันไปเรื่อยบ่ อันตัวหัวอาหารบ่นี่
ไม่ใช่อาหารเนี่ยนะครับ
เป็นเป็นหัวอาหาร กับเราติดติดอะไรติดที่หูมันนะ
เบอร์หูครับ
โอ้ติดเบอร์หู วิ่งมาจากไหนครับเนี่ย รบกวนเพื่อนเพื่อนสินอนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ลงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ลง นี่อีกขั้นหนึ่งครับ แต่เวลามัน แต่เวลามันเดินนี่มันรถมันจะโยกเลยครับ เพิ่นนอนหลับบ่เนาะ เดี๋ยวถามเพิ่นหนึ่งก่อน น่ะ น่ะดูดูลักษณะครับโอ้ย ถ้าไปจอดนอนนี่คงสินอนบ่หลับดอกครับแบบนี้ครับ แต่ตัวนี้ไม่ไม่ได้ล้างครับเป็นจิก้าครับโอ้อย่างสวยเลยครับ อย่างสวยเลย ลูกพี่ขออนุญาตครับลูกพี่ของของลูกพี่บ่ครับ บ่แม่นบ่เดี๋ยวเพิ่นถามเพิ่นจะว่าเวลาเขาไปนอนนี่จะว่ามันนอนหลับบ่แบบนี้ บ่หลับเลยเนาะ
โอ้โหเลย
<laughs> รถมันโยกเอา โอ้ โอ้
แต่ส่วนมากเพิ่นมาสองคนน่ะสองสาม
เนาะ
ก็เล่นไปไกล
มันซ่อนกันไหมเอาเมื่อกี้ล่ะเอา อืมรถนี่มันมันบ่นิ่งเลยเด้ คอยคิดว่าสิบ่บ่อันนั้นดอกเพราะว่าเพิ่นส่วนมากเพิ่นสิไปเขียนเปนอนเนาะ อืมรถหัวรถมันโยกแล้วเฮาสินอนบ่สนิทเนาะ คือสิคือจังมีคนมาเคาะรถเรื่อยนะ มีแตวัวตัวใหญ่ๆน้ำหนักเนื้อนี่เท่าไหร่นี่
แล้วมาสิบกว่าตัน
สิบกว่าตัน ไม่ถึงสามสิบเลย ถึงสามสิบไหมครับ
แม่แม่มาสิบกว่าตันแล้วลูกก็สิบกว่าตัน
สิบกว่าสิบกว่าก็ประมาณเกือบสามสิบคือกันโอ้ยี่สิบ เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันบ่หนักเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเพิ่นว่างัวมันบ่หนักเพิ่นว่า
ตัวละตันกว่า
ตัวละตันกว่า
ตัวละเกือบตันหมดแล้ว
อืม พุ่นน่ะ บัดเวลาเวลาเขาจอดนอนนี่ นอนบ่ได้เด้ เออมันดึงดังดังมันส้นกัน ใช่ไหมลูกพี่เวลาเราจอดนอนเราเรานอนหน้ารถนี่มันมันรู้สึกไหมเวลาวัวมันชนกันเนี่ย อ๋อเราเราต้องมาแขวนไปนอนข้างล่างเนี่ยก็จะหลับสนิท
มีคนนอนหน้ารถครับ
อ๋อมันมันก็มีอยู่มันมันมันถนัดแล้วมันชินแล้วเนาะ มันถนัดแล้วแต่ไม่จึงจ้างเข้านี่พอได้ดอกไปจอดนอนแถวกรุงเทพกันยังยึดยัดยึดยัด โอ้อย่างสวยครับอย่างสวยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ของวิกเตอร์ป่ะ แม่นป่ะ
โมเมนต์
อันนี้ไม่ไม่สุดเลยแม่นป่ะ อันนี้เป็นเครื่องสามหกเหรอแม่นป่ะ บ่แม่นสามแปดป่ะ
สามแปด
สามแปด
ทางประตูมันสิมันกินเหล็กเยอะอยู่
เอามันร้อยแปดสิบแปดแห้งหนึ่งได้หรอถ้ากลางประตูนี่
เออรถไฟไม่แค่
มีสามคัน
แต่ร้อยเก้าหากันยังหลากพวกรถแต่ก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดครับมันมีระบบแบบว่า แตกต่างกับตัวเก่าปะ มันมีอย่างแบบ
งานไปไหนมา
แตกต่าง
เครื่องมันสีหนิ่งกว่าเก่าเลย
คิวคิวแยก
ฮะ
เครื่องมันสีแข็งกว่าแบบ
กันแล้วนะ คิวแยกกันแล้วมั้ง
แบบมันเป็นตะแลนกว่ากันอ่ะ
ตอนนี้คิวแยก
แต่ก่อนแต่ก่อนมันขาเป็นเป็นนากากดำเนาะแต่ก่อนเนี่ย
ไล่กันนั่นนั่นน่ะ
ฮะ
ไปเอ้
แห้งหลายกว่าเก่า
หน้าแก้วไอ้
เออมันเดียวเลยนะมันอยากไปกว่าเก่าหลายกว่าหน้ากากดำ
บ่ แล้วระบบอะไรเด้ระบบนาปัดเด้
งานด่วนเนี่ย โอ้งานด่วน
ระบบนาปัดที่ว่าเพิ่นมีอีหยังก่อนระบบอีหยังก่อนที่แบบว่ามันเว้านำนะ
ฮีโน่ ฮีโน่คอนเน็ก
เก่าเต้นก็เกือบห้าโมงห้า
มีบ่
เออตัวนี้ฮีโน่คอนเน็กตัวนั้นนากาดามันฮีโน่อีคิวซัง
โมงเย็น
อี คิว สั่งตัวนี้ Connect ตัวไหนดีกว่ากัน
จักสิซ้ำกันเหรอวะ
บ่มันเว้านำคือกันบ่
ว้าวตัวน่ะ
เบ้าคือกันเลยเนาะ
เว้าบ่ สตาร์ทรถมันบอกว่าให้คาดเข็มขัดเลยบ่
บ่บ่
แต่มัน หมดมันจะลองแอนแอนแอนน่ะถ้าว่า
ออดคือ
แม่ตัวนี้มันมี daylight เพิ่มนะมันเขาเพิ่ม daylight มาให้มัน
ต้องขาดเข็มขัด
daylight คือไฟ daylight บ่
นั่นเอง
บ่แม่น daytime บ่ daylight นี่คือไฟสิมันสิเปิดตัวนี้เขาบ่ได้เสริมเขาบ่ได้เสริมเองบ่ลูกพี่
ว่าว่า
ตัวนี้มันมันมันใส่มาเลยแม่นบ่ พอแต่พอแต่หมุนสวิตช์กุญแจคือนี่มันมันติดเลย อ๋อมันมันบ่บ่กินไฟบ่ ฮะ
กินยังเรากับไฟ แอล อี ดี ซื่อ
ไฟ แอล อี ดี ซื่อๆโอ้อยากสวยครับตัวนี้ตัวมาใหม่ครับ เอฟ เอ็ม สอง พี
บอกว่าไล่สวนรถได้แต่ยังมาไล่สวนคน
อ่า เอามามีอย่างครับมีอย่างแบบว่าแตกต่างแตกต่าง สาวผู้สาวไม่อยากคือว่าได้นางนำ รอกวดโควิดครับ มาเดี๋ยวพ่อโดดแล้ว สวัสดีครับท่านนายกครับ
จักมันอีหยัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้ยเขายัง ซื้อมาได้ใส่ครับ ซื้อมาได้ใส่
คือมันจะด้าน นวล ลาบก้อย
โอ้
นวลลาบก้อย
บ่เป็นยังไงรสชาติ
รสชาติโอเค
เจ็บแน่บ่เจ็บแน่
รสชาติโอเคจัก
ให้คนเรียกแล้วให้คนเรียกเปลี่ยน
เดี๋ยวเอาลงส่ง YouTube บ่
บ่
ดึกๆเออ
เครื่องได้ได้ร้านเขาบางอันแคบๆนะโอ
เห็นยังไงทำไปทางเขาเห็นใบกูไปตื่นทางเขาเห็นใบ
้ มาจากไสครับ การเดินทางมาจากไส
มาจากนี่แหละ
มาจากไส ไกลไกล
ก็บ่ไก่บ่ไก่
ดิซิกิ่ง
ข้าวเส้นข้าวเส้น
ครับวันนี้ <laughs> ไปดิซิกิ่งว่ากันอีกแล้วเนาะ
ไปได้เล่นไปได้เล่นเลียจะเกิบ
ไลฟ์กัน เหลือจะเกิด
เหยียบเสีย เกิบอะไร
ท่านนายกครับท่านนายกบ่ได้พอเราดนแต่สมัยไปดีซิกิ่งน้ำกัน ห่างหายใช้ข้าวข้าวว่าสิเล่าออกแล้ว
นายกว่า นายกก็ไล่ออก
ใช้ว่าสิเล่าออกแล้ว อันนี้ก็คือปลาหนอมของเราครับ ปลาหนอมตั้งแต่สมัยแต่ก่อนไปเรียนเส้นน้ำหน่อยมันจะมาเว้าเรื่องเส้นน้ำหน่อยน้ำกัน
วันนี้เขาบอกเรื่องผู้สาวเลยเดี๋ยวเฝ้าเว้า
ขอจะเพิ่มเว้าเรื่องพุทธา
ข่อยบอกเรื่องผู้สาวนะ
เว้า เอาเรื่องเส้นน้ำหน่อยน้ำกัน แต่ก่อนไปเจ้าเจ้าได้ไปว่าที่ว่าคือไปแผ่นสอง
บ่ เออ เออไปขอขอบอกเรื่องผู้สาวอยู่นี่เดี๋ยวไปคุณก่อน
ปะ
ป๋าป๋าบ่เคยไปบ่รู้เรื่องเสียน้ำน้อย
ได้ได้ไปเส้นน้ำหน่อยป่ะ
บ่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 
เนี่ยเนี่ยลูกพี่เราได้ไปเส้นน้ำหน่อย
บ่เคยไปเจอ
บ่
แบบน้อย
เขาว่ามันมี
นี่
มันมีปราสาทแม่นบ่
เออเดี๋ยวไปไปคุยเรื่องผู้สาวก่อนนะ
ปราสาทที่ว่าเอาคนไป ให้คอยคุยน้ำ
บ่ ไปคุยกันอยู่นี่คุยเรื่องผู้สาวอยู่
คุย คุยเรื่องสาวอย่างอีกโอ้ย
อะไรว่าท่านจบอยู่เลยคุยโอ้ยว่าขัด
หลวงพระบางนั่นตัว
บ่ อย่าไปแก้มันวะอย่าไปแก้วะ อย่าแก้วะเอาไว้ยังสิล่ะ
โอ้ยซื้อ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 ว่าอะไรเลยโอ้ย
มาตานมาตานเลย
อยากอายหมู่เขาเจ้า
เสือเขาได้อะ
เจ้าไปอยู่ไสเจ้าไปอยู่ไสมาเจ้าไปอยู่ไสมา
ซื้อเราให้ตัด ข่อยมาจากอุดร
ปาด
เหรอ เออเยี่ยมข่อยได้เรียนงานเลย
มันไม่ยังอยู่ในนี่หัวเขาป่ะ
เออ
นี่หัวเขาหัวน้ำ
โทรศัพท์
บ่ หัวเขาหัวน้ำไปเลี้ยงงัว
โทรศัพท์เลี้ยงงัว
โอ้โห
งามแบบไหนงามถุงปุ๋ยมั้งบ่
ยามเหลียงยามเหลียง
งาม งามเหลืองกับสักกะลี่วัดเสร็จแล้ว
เอ๊ะเนี่ยเนี่ยข่อยขึ้น
ตรวจโควิดเสร็จเรียบร้อยครับ เดินทาง ที่สปป.ลาวแล้วครับ เดินทางเที่ยวนี้ไม่มีรถตามขบวนนะครับบาทเดียวยกเลิกครับยกเลิกแล้วครับ ที่สำหรับด่าน ขบวนท่าแขกครับ ยกเลิกรถนำขบวนแล้วครับปล่อยแล้วคือ แต่ว่าแต่ข่าวว่าน้ำมันสปป.ลาวนี่ขึ้นอย่างค่ะครับเดี๋ยวจะพาไปเมือง ราคาน้ำมันที่หัวปั๊มครับ สิพานปั๊มปตทอยู่เดี๋ยวพาไปเมืองอยู่ปตทครับ เยอะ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  เดี๋ยวปตท ค่าน้ำมัน กาส่วน หมื่นสอง เก้าร้อยเจ็ดสิบ เอสซังเก้าหนึ่งหมื่นสี่เก้าร้อยแปดสิบ กาส่วนหมื่นสองเก้าร้อยเจ็ดสิบ หมื่นสองถ้าอัตราแลกเปลี่ยนแบบบ้านๆครับแบบตามที่ ตามที่หมู่ผมแลกเปลี่ยนนี่ก็ หมื่นหนึ่งกับสี่สิบบาทครับ สี่สิบบาท สองพัน สองพันพันหนึ่งเท่าใด เกือบ เกือบห้าสิบครับเกือบห้าสิบลิตรละห้าสิบบาทครับปะโต แม่นบ่ครับคิดว่าแม่นได้ครับ เพราะว่าพันหนึ่งต่อห้าบาท ประมาณสามบาทเนาะ สามพันสามพันสิบบาทครับเอาสามพันต่อสิบบาท เกือบห้าสิบอ่า เกือบลิตรละเกือบห้าสิบบาทครับ สำหรับน้ำมันโซล่าครับที่สปป.ลาวครับ โอ้ถือว่าหนักเลยครับถือว่าแพงเลย อยู่บ้านเฮาก็ประมาณสามสิบกว่า ตามสถานการณ์เพิ่นว่าสิแพงกว่านี้อีกอยู่เด้เพิ่นว่า ช่วงนี้จะเป็นก่อนเข้าเมืองท่าแขกครับ ตรงนี้สิเป็นร้านของฝาก เนี่ยครับตามข้างทางยังสิเป็นร้านของฝากครับ ของฝากพื้นเมือง มันก็สิมีพวกหนังควาย หนังสิ้นสิ้นหลอด มีขนม เนี่ยครับขนมข้าวโป่งบ่เพิ่นเอิ้นข้าวโป่งครับ เนี่ยครับ หนังเข้ม แล้วก็สิมี มีหม่ำ เนี่ยครับช่วงนั้นนะครับช่วงนั้นเคยมา อันนั้นอยู่ เคยมาเลาะอยู่ครับตอนที่มันเลาะได้ครับนี่ทั้งแถบเลยครับ แต่ก่อนมันเข้าเมืองได้เดี๋ยวนี้เข้าเมืองไม่ได้ครับเป็นถนนเลี่ยงเมืองครับตรงนี้ครับ เยอะเยอะ โอ้ วิ่งไม่มีรถตามขบวนกะถึงจอดบ่ได้ก็ดีครับมันมันบ่กดดันเนาะครับแต่ว่าจอดมันก็สิจอดได้ฉุกเฉินจังซี่ครับจอดได้อยู่ ถ้าเหตุจำเป็นครับก็จอดได้ เดี๋ยวพาเมืองแตงโมสปป.ลาวกันครับ สบายดี
เจ้า
เอาบักโม่บักโม่หน่วยเท่าไหร่ขายจังไดครับ
อันนี้สิบพัน
สิบพัน
โดย
แตงโม่ตกน้ำบ่นี่
ฮะ มันได้ตกตอนนี้จะต้องบกแล้ว
<laughs> ว่า เออขึ้นทั้งเราอ่ะ
อยู่เรื่องแล้ว
บ่เอาเลยแตงโม่ตกน้ำแล้วเราหน่วยเท่าไหร่แน่เนี่ย
อ่านี่แหละ จะสองร้อยสิบห้า
สิบห้าพัน
โดย
เอาสองหน่วยสิบห้าพัน สิบห้าพัน สิบห้าพันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ หกสิบ
จับ หกสิบ
บักแตงโม่บักแตงโม่พันไหนเนี่ย แตงโม่พันไหนครับ
ตลาด บ่แม่นตลาด อ่า
มัน
มันยังวะ
มันเหลืองบ่เหลืองบ่
สีแดงได้
สีแดงบ่
โดยเจ้าเจ้าเจ้า
แถมอีกแถมอีกลูกหนึ่งโอ
แถมแถมแถม
้ย แถมแถมทั้งเสียมเลยสีสีเสียมพร้อมเลย โอ้ยขาดทุนแล้วเจ้าบาทนี่ <laughs> กระเทือนแต่ว่าจอด <laughs> โดยขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้าเจ้าขอบใจ
เป็นจังไดแตงโมเป็นจังไดได้ติดตามบ่
ทั้งแดงทั้งหวานแม่ค้าก็ใจดี
บ่ บ่แตงโมไทยได้ติดตามบ่แตงโมอยู่ไทย
แตงโมอยู่ไทยยังไม่ได้ออกมาจากเครื่อง
บ่ยังบ่บ่บ่แตงโมแตงโมตกน้ำหรือไหม ติด
แตงโมตกน้ำหามาเจอ
บ่ติดตามอยู่บ่
ติดตามติดตามไอ้
เด้อเด้อเด้อไปเด้อ
เจ้าเจ้า
โอ้ทั้ง ทั้งแถมทั้งไข่ซิมฟรี แต่ละครับผมพอได้ลงรถเลยครับเด้อจอดไปแวะซื้อครับกะสิบ่เป็นหยังเนาะ เพราะว่าที่ว่าเพิ่นปล่อยให้เขาเข้ามาได้จังซี่เด้คือ ไม่มีรถตามขบวนนี้สักวัคซีนฉีดยาครับฉีดยาครบสามเข็มครับ เออฉีดยาแล้วก็ตรวจโควิดครับมื้อเช้าก็ตรวจโควิดมาแล้วเนาะก็บ่ได้เป็นหยังแล้วก็เฮาก็บ่ได้ไปลงไปปะบทนี้หยังเนาะ เสร็จแล้วครับผมคลิปนี้ครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามรับชมครับจากต้นจนจบครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ